สวัสดีครับ อู๋ดูที่ครับ วันนี้อยู่ที่ปทุมธานี ที่เราเห็นรถรถวิ่งอยู่เนี่ยนะฮะ อันนี้คือถนนสามสี่หกต้องบอกว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะเป็นทางหลักในการสัญจรเลย ที่จะเดินทางไปอยุธยาต่างๆนานานะฮะ อันนี้ทำอะไรฮะ เป็นพริตตี้เหรอ
อ่าเป็นพริตตี้เป็นพริตตี้
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมานำเสนอที่ดินหนึ่งแปลงขนาดเท่าไหร่หกไร่สองงานสิบห้าตารางวานะครับ ติดถนนสามสี่หกแบบนี้นะฮะด้านนู้นจะเป็นโรงงานผลิตลูกปืนล้อรถนะฮะแล้วก็มีบริษัทอายิโนโมโตะอยู่ด้วยโรงงานอายิโนโมโตะนะฮะใครที่อยากจะทำโรงงานเก็บเป็นโกดังเก็บของต่างๆนานาผมว่าเหมาะมาก
ใช่
มีอยู่แปลงเดียวขายยกไม่แบ่งราคาไร่ละสิบห้าล้านไปดูกันฮะตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้นะฮะด้านฝั่งขวาของผมเนี่ยก็คือจะเป็นด้านที่ติดถนนนะฮะดูฮะ ก็คือติดถนนลาดยางถนนสี่เลนเลยเป็นถนนหลวงสามสี่หกนะครับหน้ากว้างเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบสาม เมตรโดยประมาณนะแล้วก็ลึกเข้ามาเนี่ยจากนี่ถึงถึงนู่นเลยฮะเห็นที่จอดรถไหมลึกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเมตรดูกว้างขวางมากหกไร่นี่ทำอะไรได้เยอะแยะเลยสามารถผลิตโรงงานทำโรงงานผลิตอะไรก็ได้เลยนะฮะ และที่สำคัญปกติถ้าคุณจะซื้อที่ดินแบบแถวเนี้ยนะครับมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นแอ่งน้ำที่ลึกลงไปแล้วเราต้องถมอีกเป็นเมตรๆแต่ว่าตรงเนี้ยเกตจากนี่เลยฮะจากที่ผมยืนเนี่ยดูดิ อันเนี้ยคือระดับถนนเลยเห็นไหมมันไม่ต้องถมแล้วอ่ะคุณสามารถเคลียร์หน้าดินแล้วก็ ลงงานก่อสร้างได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีที่มันจะสามารถทำให้คุณประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับส่วนสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยอยากจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรผมอยากให้คิดนิดนึงเพราะว่าที่ดินลักษณะนี้แปลงในแบบนี้มันมูลค่าค่อนข้างสูงมูลค่าเกินห้าสิบล้านนะครับจะโดนภาษีที่ดินคุณก็ต้องรับสภาพด้วยว่าหนึ่งปีคุณจะเสียเท่าไหร่นะต้องอาจจะต้องคำนวณนิดนึงถ้าสมมติว่าคนที่ซื้อไปเก็งกำไรนะส่วนตัวผมคิดว่าที่ดินลักษณะนี้ถือว่าสวยเลยสำหรับทำโกดังทำโรงงานต่างๆนานานะฮะ ที่ดินนะฮะแปลงนี้ราคาไร่ละสิบห้าล้านบาทนะครับจำนวนหกไร่สองงานสิบห้าตารางวาก็ตกประมาณเก้าสิบกว่าล้านนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาที่ นี่ฮะตอบมาที่นี่เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 สาม หก เก้า นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำโรงงานนะอันนี้เหมาะนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือสร้างโรงงานนะครับอันนี้เหมาะนะที่ดินแถวนี้ผมว่าหาหาได้ยากแล้วนะครับ
ใช่ ยากมากพี่สำหรับถ้าเราจะมาสร้างอะไรโรงงานที่มันขนาดใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่ผมอยากให้คิดง่ายๆนะครับว่าคลังสินค้าแบบ ไอ อาร์ ซี เขามาตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
โรงงานลูกปืนมาตั้งอยู่นี้นะฮะโรงงานอายิโนโมโตะมาตั้งอยู่นี้โรงงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอยากให้ลองคิดดูว่าโหขนาดโรงงานใหญ่ๆยังเลือกแถวเนี้ย
ใช่ อืม
ผมว่าหนึ่งเลยมันคุ้มค่าสองคือมันไม่ไกลกรุงเทพแล้วมันสามารถออกสู่อ่าอยุธยาได้แบบสะดวกเลยนะฮะฝากไว้พิจารณาสำหรับแปลงนี้นะครับ
อยุธยาใช่